โอเค ก็สวัสดีผมวันนี้ก็ พวกผม TanNer นะครับผมก็วันนี้ก็จะมา เล่นในมินิเกม Survival ครับผม Survival นะครับ ไม่ต้องตกใจครับว่าผมไม่ได้เล่นนานนะผม Survival เกมนี่ ก็ถือว่าเป็นมินิเกมที่ชอบตอนนี้แบตก็ใกล้จะหมดแล้วโอเค มันจะเริ่มได้ยัง อีกสามสิบวินาทีผมโอเค ไป โอเคอะ ไหนยูฮูมีใครบ้าง ฮัลโหล ยูฮูโอ้โห วี ไอ พี แล้ว โอ้โห สามลวด โอ้โหผู้หญิงด้วย ผมไม่อยากบอกว่าผู้หญิงมันจะทำร้ายผู้ชายนะ สองหนึ่ง ไปลุย เอาเฮ้ยแล้วกล่องมันอยู่ไหนหมดล่ะ เออเฮ้ย ผมไม่เห็นกล่องว่ะ ไอชิบหายแล้วบั๊กแน่นอนเฮียเน็ตกาก กูไปก่อนแล้ว กูไปก่อนแล้วกูไปก่อนแล้วกูมากากวันนี้กูมากาก ไม่ไม่ ไม่ไม่ เราต้องรีบวิ่ง รีบวิ่ง ไม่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  โอ้ย เราต้องรีบไปแล้วผมไม่งั้นแม่งตายแน่นอน เอาละมันถึงเวลาสู้กันแล้ว ผมนี่เริ่มหิวแล้ว ตรงไหนมีกล่องบ้าง โอ้มีแต่หัวฟักทอง โอ้เราต้องไปไกลกว่านี้ผม โอ้เยส นี่ที่ไหน โอ้ พระเจ้าจอร์จ เราต้องหากล่องก่อนไม่งั้นตายแน่นอนเมื่อกี้เดินไปไม่มีกล่อง โอ้โห กล่องแม่งบั๊กไอ้เหี้ยไม่หาไม่เห็นว่าอายุทำไมมันโล่งๆ แล้วเอาไงต่อเนี่ย ตาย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  ตายแน่เลย ไม่เห็นมีกล่องเลย หรือว่ามินิเกมนี้มันจะบั๊กไปซะแล้ว มีรถทงรถทัวร์ด้วย ตอนนี้รู้สึกว่ามีความหิวเพิ่มขึ้นมาแล้ว hunger bar ลดลง แล้วใครมันมา แจ้งเตือนเฮียอะไรมาตอนนี้วะเนี่ยมันมาโทรตอนนี้ จะตายแล้วออกไป โอ้ยเฮ้ยเจอกล่องเอาไม่ใช่เอาหาหัวฟักทอง กูตายแน่นอนเลยวันนี้วันนี้กูมาตาย อ๋อ สุดยอด โอ้ โอ้โหโอ้ยเย็ด เย็ดเย็ด โอ้ ไม่ ไม่ ตาย ตายแน่นอนตายแน่นอนเออไม่มีกล่อง เออ hunger bar ลดนิดเดียว map map ไม่โหลด โย โย map ตายตาย ไม่มีอะไรเลย โล่งโจ้ง โอ้โห ไม่ ไม่กล่องมันอยู่ในหมด ไอ้ห่าไอ้เจ้าไอ้เจ้าของเซิร์ฟมันลืมใส่กล่องหรือเปล่าวะ ไอ้เหี้ย แล้วจะสู้ไงวะเนี่ย ดูตัวดิ ไม่มีห่าอะไรเลยมีแต่เข็มทิศอันหนึ่งเอาไว้ทำหอกอะไร เอา เอาตายก็ตายฮะ เออ กล่อง ไปได้หมด เอ็ดโด โอ้ my god พระเจ้าจอร์จมันยอดเยี่ยม โอ้จะเอาเข็มกิดเอาเข็มทิศนี่ไปสู้เขาเนี่ย เออดูแถวนี้มันมีกล่องวะ เอ้ยมันไปยังไงวะตรงนี้ โอ้ไปได้ละ เย็ดเด้อเย็ดเด้ เออ เอออีกห้านาที ไม่ได้มีกล่องสักกล่องเลย เราไปที่สปาวดิ มันมีคนอยู่ไหมเนาะ ด่านนี้ปื้มเคยเล่นนะผมผมจำได้ฮะ แต่เนื่องจาก ทำไมไม่มีกล่องให้อะ มันเป็นกำแมปหรือเปล่า โอ้โห วี พี ไม่ก็ได้ของเลยไม่ต้องกดกล่องบอกตรง เป็นอะไรที่ โกงมากๆโกงไม่พอเสียตังโกงโอเค เฮ้ยตรงนี้มันมีกล่องป่าวะมันเป็นหลุมๆเอ้า กูได้ยินเสียงเปิดกล่องมันไม่เปิดให้วะ ไอชิบหาย โอ้โหยอดเลย เอาไงดีวะ ไม่เห็นมีกล่องสักกล่องนึงเลย ตายแน่ตายแน่ โอ้ โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอด เอาเฮ้ย ไอ้พวกนั้นมันดีใจอะไรกันวะ มันฆ่ากูแน่นอนเลยกลุ่ม วี พี สัตว์ กองมันไปไหนหมด มันยิ้มในตอนนี้โอ้ทางตัน ตาย ตายแน่เลย เออ เยอะเด้อ โอ้รถหน่วยสวัสด ช่วยกูด้วย ตายแน่ตายแน่นอน ฮังเกอร์บาร์ก็ไม่ลด โอ้โห มินิเกมนี้ไม่มีใครดูแลแล้วใช่ไหม โอ้ my god มาอยู่ในนี้ได้ไงเนี่ย โอ้ what the fuck โอ้โห โอเคอย่างนี้มันต้องจัดอีกสักเกมหนึ่ง เหมือนไม่รู้มาวิ่งกับใคร โอเคมันก็เริ่มแล้วไปเลยพวก โอ้โหไม่มีกล่องเลยเหรอ เอ้ยกล่อง ไอ้ห่าเฮ้ยไม่มีกล่องให้กูเลยอะไรฟะ ขึ้นจากน้ำก็ไม่ได้ตายอีกแล้วกู เดี๋ยวเดี๋ยวพวกใจเย็นพวกเดี๋ยวเพิ่งฆ่าใจเย็นใจเย็นพวก พวกเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนี่มันมินิเกมบ้าอะไร ไม่เอามันก็ไม่ได้ของเหมือนกันเหรอโอ้เย็ดไปมาไปไปไป เอาไอ้เหี้ย ไอ้ห่าไอ้ห่าไอ้เหี้ โอ้ สุดยอด วี ไอ พี มันดีอย่างนี้นี่เอง นายตายซะ พวก นายสู้ไม่ได้หรอก เอาขนมปังไปแดกกับบ้าน เออ โอเคก็ ขอตัวลาแค่นี้ดีกว่าผม ดูเหมือนว่ามัน ไม่มีหาอะไรให้เลย เออ นะครับผม ก็ ก็อาจคลิปอื่นอาจจะไม่มีคำแนะนำตัวแบบนี้บ้าง ผมว่าผมก็อาจจะไม่ค่อยว่างนะ โอเค อันนี้อะไรเนี่ย วี ไอ พี เหรอ โอ้โห วี ไอ พี เปลืองตังค์แล้ว มันเป็นความโกงจริงๆ โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปผม บางคลิปผมก็อาจจะพูดไม่ได้นะ แต่ผมก็จะพยายามพูดทุกๆคลิปนะครับผม นะครับ ก็เพื่อไม่ความน่าเบื่อนะ โอเคครับผม แล้วเมื่อกี้มัน มันไม่เด้งออกวะ โอเคฮะ ตรงนี้เป็นอะไรครับผมเนี่ย นี่มัน creeper เหรอ โอเค แจ็ค โอเค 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 ก็ เออ บ๊ายบายผม ถ้าเจอคลิปหน้าผม ผมว่าไม่อยากเล่นมินิเกมนี้แล้ว มันยังไงยังไงไม่รู้ด้วย โอ้โห โอเค บายบาย see you again.